พ่ออีฝน มื้อนี้เจ้าอย่าไปหาเล่นไก่ตีเด้อ ไปตึกต้อนยอดแหให้ข่อยแหน่ พยาบาลกำนันใส่หนังสือไป 70 บ้าน เพิ่นสิมาสังฆทานบ้านเฮา ข่อยสิบ่มีแนวใส่ปิ่นโต หมอลำสายยนต์บอกเมียว่า หยุด อย่ามาเว้าแม่อีฝน เรื่องกินเรื่องทานมันหน้าที่ของแม่ญิง เอาหยังใส่ก็เอาใส่ไปโลดเฒ่า มื้อนี้ข่อยนัดหมู่เล่นไก่ตี เพราะว่าข่อยเสียเมื่อวาน 4,000 บ่ได้สนใจนำกินนำทาน เว้าแล้วอุ้มไก่ออกจากซุ้ม มือจับผ้าละไห้จุ่มน้ำฮ้อนเช็ดหน้าไก่รวย รวย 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 เอาดีๆ นะลูกพ่อ เอาดีๆ นะลูกพ่อ เอาไม่ดีนะพ่อต้มกินนะ อุ้มไปเลย เมียบ่แค้นแดนต่อยก็คือกัน ยับมานี่พ่อบ่แค้นหลอน เมียเพิ่นบอก พ่อบ่แค้นหลอนเอ้ย อย่าไปเล่นแต่โบกหลาย มื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาสังฆทาน เพิ่นตึกแหข่อยแน่ ได้ปูก็เอา ได้กุ้งก็เอา ได้หอยก็เอา เพิ่นนี่แฮงคักบาด ว้าย เซาๆ แม่ยายนางบ่ต้องเว้า อย่ามาบอกข่อยไปตึกแห มื้อนี้ข่อยสิไปเล่นโบกแปด ข่อยเสียเมื่อวานเกือบหมื่น เพิ่นว่า ไปได้ในบักแต้สี่ในมะพร้าวออกเป็นแปดเฟือง หลอมกระปูบักพร้าวเกลี้ยงวิลิน เอาในบักแต้ใส่แล้วก็ฮ้อนกระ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 กงมกึบ มือโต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  เปิดขึ้นล้วนดำ ล้วนดำแดกเพิ่น เมียบ่มีเอาใส่ปิ่นโต ดำบ่แก้วจอกจอกใส่ปิ่นโตไปสองชั้น ชั้นหนึ่งใส่ยอดกฐิน ชั้นหนึ่งใส่แจ่วกับปลาแดก แต่ว่าปิ่นโตไปสี่สายเพิ่นให้มันเต็ม ไปฮอดไปเทออกโรงทานยอดกฐินกับแจ่ว ยืนแนมดูเบิ่งของหมู่เอามา หมู่เอามามีแต่แนวดีๆ เลย ลาบวัวก็มี ต้มไก่ก็มี ปิ้งปลา ปิ้งกบ โอ้ย แบบหลาย แม่นางคึดฮอดพ่อใหญ่แดงต่อย โอ้ย เฒ่านี้มาแต่เล่นโบกคือสิบ่มีแนวกิน เอาต้มปลาไปให้ลาวก่อน เทใส่ปิ่นโตเจ้าของวับ พระบ่ทันได้ฉัน เดี๋ยวเห็นต้มงัวอีก มีแต่เครื่องในบาดนี้ โอ้ย เฒ่านี้แฮงมักแข้วก็บ่มี กินอ่อนๆ ใส่ปิ่นโตชั้นสองวับ เดี๋ยวเห็นข้าวปุ้นมัน จังได๋ก็สิเอาไปให้เฒ่านั้นก่อน ลาวยังกินหยังก็บ่ได้ แข้วก็บ่มี สิลือๆ ลือๆ ลือๆ เตะลงโก เผ็ดฮอดกระโบกตาเพิ่น คันกินเผ็ดแล้วบ่ได้ ลาวกินเผ็ดบ่ได้ เทข้าวปุ้นใส่ชั้นสามวับ บาดนี้ยามสังฆทานของหวานยังเป็นโอ่งพุ้นเนาะ ย่างน่ะบาดถือชั้นมันเหลือน่ะเป็นโอ่งของหวานนี่เต็มปิ่นโต เออ เอาไปให้เฒ่าแดงต้อย นี่แต่เอาหน้าผัวมาขาย บาดเดี๋ยวเห็นปิ้งกบขาเหลืองอยู่หุยปลามาซั่น เป็นจังไดเนาะบาด ปิ้นฝาปิ่นโตขึ้น เอาปิ้งกบมาข้าง ปิ้งปลามาข้าง ยุบผักมาปกไว้ ตบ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  ยัดแน่นอิงติ่งถือมืออันแขนลาปังคาง พระก็บ่ทันได้ฉัน เมียกำนันก็ห่อ เมียพยาบาลก็ห่อ เมียผู้ซอยก็ห่อ ว่าผัวเจ้าของมีตำแหน่งบ่ได้ย้านผู้ใดว่า ห่อเบิด เหลือแต่แกงกบใส่หน่อไม้ส้มกับต้มไข่ให้หลวงพ่อฉัน นี่แหละเพิ่นว่าทานบ่ได้บุญ ทานได้บุญ ยกหน้ายกในสิบอกให้ฟัง บางคนแม่ใหญ่ลงไปวัดจังซี่ อยากให้เพิ่นย่องเพิ่นสองว่าเจ้าของเป็นคนดีมีศีลธรรม ยามมื้อแลงแพรขาวเบียงบ่ายหิ้วไปละมันกะตาวัดพุ้นนะ ไปฮอดที่มือนบพระ บังปากไว้ ไว้มาเว้าพื้นลูกไผ่ลูกเขยมามั่มว่าแต่เขาขี้คร้าน เป็นจังไดลูกไผ่มึงลูกไผ่กูนี่สูยา เขยกะบ่เป็นท่าเล่นตั้งแต่ไฮโล บอกไปไฮ่กะบ่ไป บอกไปนากะบ่ไป ลูกเขยกูลูกเขยมึงเป็นบ่ เว้าพื้นเจ้าของ เว้าพื้นเฮือนเจ้าของ หลวงพ่อเทศน์หยังก็บ่ฟัง บังไว้เสยละปาก พี่แซ่บลูกไผ่มึง ลูกไผ่กูนี่ถ้วยกับพระนางกินแล้วก็แช่ไว้ แช่ไว้ บางคนลงไปวัดจังสิใหญ่หลวงตาเลียวเลข ไปฮอดแล้วนบมือขึ้นกอดจอด เป็นจังไดฝันอยู่บ่ โปรดแน่ถ้าหลวงตา ทางหลวงตาก็เลยว่าธรรมดาคนนอนก็ย่อมฝันไปบ้าง ฝันเห็นควายเห็นช้าง โยมถามก็เว้าซื่อ โยมพอไปแปลไปเลขสี่ห้า ไปซื้อก็บ่ซุย ไปซื้อเลขก็บ่ไกล พันกุมดายาคู่ รวยกูเสียเงินนายาคู่ต้ม บักหัวขาวหัวหลุม ผีจำน้ำจอง คันไปวัดจังซั่นไปแล้วก็บ่ดี การไปวัดจังสี่ ไปฟังคำเพิ่นเว้า ฟังเทศน์เทศนา ฟังเรามาคิดจังสิดีไปได้ บ่อนไปเอาถ้วยเอาชาม มันบ่แม่นถ้วยของวัดแท้ๆ ของใช้ส่วนกลาง ผู้เพิ่นให้ถวายวัดเป็นของสงฆ์ ไปเอาของเข้ามากะบ่ดีเลยเจ้า แต่เอาลืมติบข้าวเฮาเองก็ยังจมเซาสะเด้อแม่ป้า ของหมู่มันผิดศีล เฮามากินมาทานบ่มาเอาถ้วย ยาคูเทศน์อยู่ซุมื้อก็ยังว่าอทินนานั้น อทินนานั้นอย่าหาเอาของหมู่ ยาคูเทศน์อยู่ซุมื้อ หูเจ้าไปอยู่ไส ไปทำทานก็บ่ได้แนวไปลักของสงฆ์ ลงไปวัดบาปสิกินหัวเจ้า ไปทำทานมาแล้วบ่ทำตามก็คือเขาขอโทษนำผู้เฒ่าบ่ตันเว้ากล่าวขวัญ บางคนนั้นไม่ไงลงไปวัด ไปเถียงกันเอาถ้วยจนยาคูเพิ่นยังไง เถียงกันอยู่จังซั่นจักสิแม่นของไผ เถียงกันไปกันมา ดึงกันไปกันมา ถ้วยบ่หลุดมือซ้ำ ยาตำมือเอ้ยบ่เห็นบ่ฮอตุนเอ้ยว่าวัดแท้ๆ จักไปเว้าได้จังใด จักไปเว้าได้จังใด แม่ตุนแล้ววะ นำหาอยู่นี่โดนละถ้วย กูเขียนไว้อยู่ดอกว่าวอตุน วอตุนแล้ววะ แม่ตุน แม่แปนก็คือกันล่ะ บ่ตีแต่แม่ตุนดอก แม่แปนได้กะต่าหมากห้อยศอก ยามสังฆทาน ไปวางกะต่าหมากแคมกะติกน้ำ เอาแก้วตักน้ำกิน กินแล้วลงวางใส่ต่าหมากถือมาเฮือน ลูกสาวเห็นว่าอีแม่เอามาหยังแก้ววัด บ่เห็นบ่เพิ่นเขียนไว้ว่าวอวัด วอวัด อีห่ามึงโยเฮียงหลายเฮือนอื่นสิได้ยิน สิมีแต่วอวัด วอแปนบ่มีบ่ค่อยว่า ได้ไป ได้ใบหนึ่งก็เอาตัวแก้ว นี่ล่ะเพิ่นว่าทานอะไร ทานหวังเอา
แสดงว่าไปวัดบ่ขาดทุนเลยเพิ่น
นี่ล่ะเพิ่นว่าคนบ่ได้เจตนาทาน บ่ได้เจตนาสิไปสร้างน้ำทำบุญ เจตนาสิไปหาเอาของวัดของวา บาป เอาเดินก่อน แม่นว่าคุณนายกันฟังเด้อ อายไปใส่ยิ่งทุกหมู่ ขอประกาศให้ฮู้วันนี้ ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแต่งทำทาน สละการลงทุนมากมายหลายล้น ล้วนเป็นต้นศรัทธาผู้ใหญ่ผู้เพิ่นพาโมให้ทำทางแต่งบุญพอ โอ้ย พอยังก็เป็นบุญบุญ บุญบุญกว่าสิฮอดวันนัด บ่จักหยังต่อหยังอังเงินแนวใจ ตามถึงเมื่อละวันงานตุนดิ่ง บ่ได้อยู่นิ่งนิ่งเมื่อใต้แดนหา ศรัทธาละผู้เป็นเจ้าภาพ อีกันน้อมกราบอนุโมทนา น้อมจิตก็น้อมใจด้วยนะ น้อมจิตก็น้อมใจด้วยนะ อนุโมทนาร่วมเป็นแรงใจ ศรัทธาละผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จเสร็จการ ทั้งหมดนี้ทั้งมวลลูกหลาน ทั้งหมดนี้ทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมทานละอุทิศทำบุญ ยืนยันบุญพวกเราไล่ละลวงก็คงหลุดละลวงเวรไหนสู่แนวพ้นบาปแล้วหลังจากทำบุญ พ้นบาปแล้วหลังจากทำบุญได้สละลงทุนมากมายของใช้ ทานไปให้ผู้เราตายหายห่วงหาบ่ลำต่างจ้างมาให้ซอยแจ้งบอม แม่นแจ้งพอครึ่งคืนคักบอม แม่นแจ้งพอครึ่งคืนคัก อยากรู้จักไรแนวว่าท่านวันนี้ ไปถึงท่านผู้เล่าตายหรือบ่ ไปถึงท่านผู้เล่าตายหรือบ่ กะรับรออยู่แถวแดนดาวด้านใน ด้านในโอแดนดาวด้านใน หยุด ไอ้สยน ยับมานี่